ว่าหัวจังเลย
ตุ่มมาดิ
เอาละ
สบายดีพี่น้องตอนสองทุ่ม
สบายดีพี่น้อง
สองทุ่มยี่สิบนาทีทุกคน
เบิดเท่านั้นแหละขนมสองก่อน
เออกินเนี่ยกินดิ
มันเค็มมันเค็ม
ถ้าจะรู้
สบายดีอีแม่อื้องามอีหลีลอง
สบายดีพี่น้อง
โดย
ยามแรงๆแล้วมาเพาะคดีละพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ปะลุง
พอยามเที่ยงกับพ่อบัดนี้ไปเพาะยามแรง
เริ่มสิเดิกแล้วเด้แม่
โดยก็จะได้มาเงาะเนี่ยพี่น้อง
โดย
พี่น้องเออสิถ่ายคลิปเลย
อันนี้นะบอนใส่คิง
สบายดีพี่น้อง คันสิถ่ายคลิปก็มีปัญหากันพี่น้องเอ๋ย
สบายดีกองอุ่น
สบายดีปะลุง
สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เออ
มาตลาดตะการมาตะเวียกแต่งานก็ติดตามชมส่องแม่ยายสอนนะเด้อแม่ยายสอนยังรอคอย
เออ เออ
สบายงามแท้อีแม่มื้อนี้
อยู่ อืม ยังรอคอยพวก
พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เราสิมาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนแล้วก็รวมถึงคุณป้าเนาะแม่เนาะที่ซื้อของช่วยเราเมื่อคืนนี้
โดย ซื้อของซอยแล้วบัด
มีหยังแหน่แม่ที่เราขายไปเมื่อคืนนี้
แตงโม แล้วก็แตงไทย
มัน
แล้วก็มันแก้ว แล้วเงาะลำไยหาแนวค่ะ
หาอย่าง
ขอบคุณหลาย ๆเด้อครับที่อุดหนุนเมื่อคืนนี่
อืมหาแนว
หลายๆเด้อค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่
ขอบคุณทุกทุกคนเด้อ
แล้วก็
ขอบคุณ
ติดตาม
ขอบคุณอัน
หลาย ๆครับ
หยังเกาะคุณพี่ที่ให้มาห้าบาทนะเมื่อคืนนี้ซาบซึ้งในน้ำใจซะเหลือเกิน อืม แต่ว่านอนจนตื่นแปดโมง ดีใจแรง
แม่น
เราก็บ่ได้คิดว่าเราสิขายขาดดอกเมื่อคืนนี้นะก็มีพี่มีพี่ FC เพิ่นมาคอมเมนต์ถามว่า เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง ขายหมดไหม เอื้อยทางสกลเพิ่นก็ถามเป็นแนวใดน้องบอยของน่ะได้ขายเบิดอยู่บ่เพิ่นว่า ก็เลยว่าขายเบิด
มันมาใส่ครับ แนวโคกหูทุน
โอ้ย ก็สิเบิดก็ขอบคุณเพื่อนสาวหั้นแหละมาปิดให้เนาะแม่ ทางเกาหลีมาปิดให้
อืม เป็นมาม่วนถ่ายให้
อืมจะสี่ทุ่มแล้วแหละ
วิ่งแค่
กูคาสุโข
หลายคนก็สิถามหาน้องทิวไปไสเด้อขาส่งเบื้องหลัง ผิดกันพี่น้อง
มันก็คืออยากออกมา
เกิดเสื้อขึ้นมาแห่งเล็กหน่อยพี่น้อง
เกิดเซิก เกิดสงครามกัน เล็กน้อย
เสือกกี่ไม้
กำลังสิถ่ายคลิปเพราะว่ามันหนาลึงตึงอยู่จักแม่นหยังก็เลยไล่หนีออกจากเฟรมซะ
มันบ่
ก็ซะมักสิมานั่งหน้าบูดอยู่นี่
มันบ่อยากงามเนาะ
อืม
ขนาดพวกอีซีติดตามปากคือหน้าจากสิว่าเสือ
อืม
น้อย
มึงไป มึงอย่าไปตายนะก็ไป
อืม
สันดานมึงบ่มักดีนี่ โลดแล้ว เดี๋ยวเอ้ยเครื่อง
อันนี้ก็ตื่นยุบเลยนะ
เครื่องด่าก็ทำงาน
ไอ้หลังตื่นอยู่แล้วพอไปนะ
ง่วง ขนาดวังเว้นนี่บ่ในวังอันอยู่พุ่นบ่เฮายังยังตื่นตัวละห้อง
อืม
ห้องแค่ไผเขาจนตื่น
เพราะ
ตื่นอยู่ก็หน้าแตกเหงือก
ก็ลองมาตื่นเบิ่งกว่า
อืม
เนาะแม่
แม่น งามๆบ่บ่บ่ได้มีหยังโอ้ยบ่
อืม อืมบ่เห็นกันบ่เห็นป้อนกันแต่โดนแล้วใด
อืม
อืม
มากินเองจ้ะเอ้ย
หวานคักเนาะแม่เนาะลำไย
อืม
หมักโมเขาจะแม่นว่าสุกคักสุกแหน่
อืม
หมักโมน่ะประมาณห้าสิบลูกนี่แหละพี่น้องเมื่อคืนนี้นะ ส่วนเงาะนั้นสิบแปดกิโลลำไยน่ะสี่สิบโลลำไยนะหมักแตงบ่หมักแตงถุงละห้าหน่วยแม่นบ่แม่
ตรงละหาหน่วย หาถูก
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้าสามสิบห้าลูกหนึ่งนะ
แม่น
หมักแตงนะก็ถือว่าหลายเติบเนาะแม่เนาะ
แม่นก็หลายเติบนะ
ก็ถือว่าขายหลายอย่างอีกต่างหาก
อืม
ก็ถือว่าขายเบิด <laughs> ก็ถือว่าคิดว่าสิบ่เบิด
นี่แหละว่าสิได้เป็นขายซองตอนนะ
อืมคันแม่นซั้นก็สิได้ขายอีกแล้วมื้อนี้
อ่า มันสีแดงว่ะ
อืมมา
ขอบพระคุณคุณป้ามาก ๆ เด้อครับเด้อที่ซื้อเนื้อเอ๊ยสิซื้องัว
ขอบคุณหลาย ๆเด้อ
ขอบพระคุณ
ให้
ครับ คุณป้าครับ
หลายๆที่ได้กินชิ้นงัวน้ำอิ่มน้ำสำราญ
คุณหลายๆด้วยค่ะคุณป้า
แซ่บบ่แม่
กินเบิดลูกเบิดเต้า กินเบิดครอบครัวอิ่มเบิดแซ่บแซ่บ
เอ้า
ขอกินแล้วให้ป้าน่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ค่ะ อีแม่ขา
ให้ดูให้ดูแลลูกหลานไปต่อต่อไปอยู่มั่นคงสนงแก่นน้ำกัน
คุณป้าครับขอให้คุณป้า
ความเจ็บบ่ให้ไก่ความไข่บ่ให้เฮียงเด้อ
ขอให้คุณป้ารักพวกผมไปนานนานเด้อเนาะแม่เนาะ
โดย
และก็รวมถึงพี่ๆใจดีทุกคน
เบิดทุกหน้าทุกตาเบิดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้อง
ขอให้พี่ๆใจดีทุกผู้ทุกคนจงรักพวกผมไปนานๆเด้อพี่เด้อ พี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน
นี่
รักทีมงานเราไปนานๆเด้อเนาะแม่เนาะ
โดย
มื้อหน้าเดี๋ยวสิไปหาแนวมาขายอีกเด้อพี่น้อง
หักกันนานๆเด้อพี่น้องหักกันสร้างกว่าสร้างกันพี่น้องเอ้ย
ที่เราเอามาขายนี่ เริ่มสั่งกันแล้วเดะนี่จั่งว่าบ่ได้เข้าเฟรมอีกผู้หนึ่งนะ
อืม
ไปแล้ว
เป็นไปบ่
ไล่หนีแล้วเดะ
อืม
อืม อันที่เราเอามาขายเราก็เอาแต่เฉพาะที่แบบ
ของ
เอ่อ เขานิยมกินแม่เอ๋ย
แม่นแนวเขาหมักเนาะแนวเขาชอบ
แม่น คันสิเอาพวกหมากส้ม แอปเปิลนี่บ่ได้ขายเดะนี่
บ่แล้ว แนวเขาบ่มัก
ได้ขายอยู่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สิซื้อให้อยู่แต่ว่า คนกินเดะเขาบ่มักกิน
เขาบ่มักกินคำคือทุเรียนแน่ก็คักแม่บ่กินพอดีแม่แม่แม่น
อันนี้
ไป
หาหน่วยงามๆ
เงาะลำไย
แขนอากาศมันพุ่น
แตงโม ข้าวโพด แบบนี้ เขานิยมกิน
อืม บ่ได้บวงเออ เป็นจั่งกะโพด แตงโม แตงไทย และเงาะลำไยนี่นะแนวเขามักนะ
เจอกระปูแขน
โดยอีแม่
ปูอ่ะ
โดย
อีแม่ก็ปลูกนำมันลงไปข้าวโพดก็ได้
โดยเขาตัดเขาออกแล้วมันสิมาปลูก
อืม
น้อยหลังครับเราบ่ได้ไปเลี้ยงงัวแล้วมาปลูกเนาะ
โอ๊ย สิไปเลี้ยงงัว
อืมไอ้ บ่ละไอ้หลังแล้วก็ตั้งใจอยากไปได้เลี้ยงงัวนะ
อื
โอ้ย
แม่ใหญ่ก็อยากไปอยู่
ม
มันก็สิบ่หนักหนาสาโหดปานใด
บ่รอดดอก บ่รอดดอก
แม่
โดย
ลางกูเว้ากับมึงว่าแนวใด
ง่วงเลยหลายเติบ
คันอีแม่ไปน่ะ
อ่าฮะบ่ไปแล้ว
อืม
แต่
อีแม่
แต่งัว
โดย
ไปถูกงัวดีดผัดเจ็บผัดโซกกันมาเดะ
เก่าโตมาเลี้ยง
มันสิอุ้มเจ้ามาบ่
เวลาไปไปเอานมมารีดนมรีดเนมน่ะเนาะ
อืม
อีละอีเรืออีกแล้ว
อืม
อีลากอีเรือเมียผัดเมียเฒ่าบาดนี้
แม่นผัวก็สิปานใดเนาะงาม
ผัวน่ะเฮ็ดได้อยู่ดอกเมียติย้านเขาบ่รับติอายุเกิน
ๆอ่า เกินกันมันก็เฮ็ดได้แม่
ยายอายุเท่าใดแล้ว คันใส่
อะไรกันนะ
ผมยาวบัดนี้เอิ้นเขาว่าแม่ยิงอยู่
อายุ
ถอดวิกออกได้ผัดหัวโปก
อายุสามสิบแปดค่ะก็สิเว้าว่าต่อยอมตัวเองนี่แหละ
คราวนี้มันเบิ่งนะ
สามสิบแปดปีค่ะ
อ๋อ
โอ้ยคุณยายกันเหรอ
เออเขาก็คุยได้อยู่แล้ว
คุณยายหัวโปกครับ
คุณยายขา
โสคาจำขาก็ดำด้วยครับ
อ่า อันนั้นจะว่าเอาเองดอกเขาบ่ได้ว่า
อืม
บ่ฮักเขา
กูก็เว้าคือกันล่ะ
อืม
แซ่บอยู่แม่ซี้นมื้อนี้นะแม่
แซ่บชิ้นกับแค้นกินได้นี่ก็
อ่อน
อ่อนคักนะเนาะน้อยหลังเจ้าก็ว่าแซ่บอยู่
แข็ง
อีแม่ว่าบ่แม่ ดาดมันน่ะอ่อนอ่อนหนึ่งนะ
เออ ดาดบ่แข็งเนาะแต่เก่าชิ้นแดดดาดมันแข็งกระแดะกันเพิ่น
อืม
อืมเจ้าว่าในดาดดาดนั่นแซ่บบ่
เสีย อืม
อันกับ
แซ่บ
กับนอนพี่อันใดแซ่บกว่ากันเจ้าว่า
มันพี่
อีแม่นอนเพลียอีแม่นะลูกสิ
จำจุจำจุแซ่บ
จะมีบ่เจ้าสิไม่ใช่สิมี
บ่แซ่บเด้อแม่เด้อ
เสีย
แม่นอนเพลียอีแม่น่ะบ่แซ่บ
ฮะ บ่แซ่บบ่
บ่นัวขนาดอีแม่ใส่แป้งนัวบักหลาย
ไม่ใช่ ตัวสีตัวจะเอาอะไรจะไปเอา
บ่
ช่างละ
อืม
อีแม่เอาไปไว้ในไส
เดี๋ยวละไอ้หลังเอาไว้เอง
เฮานี่เอาไว้อันลิ้นสักตู้เย็นน่ะ
มึงไว้เอง
แม่นมีสามตอนดอก
โอ้ยก็สิมี
แม่นบ่
เออ
จะหยิบให้สามตอน
เออสามตอนก็ตอนบางใหญ่ได้
สงสัยสิได้ไปทำบุญแล้วแหละ
อืม
บ่ได้ไปไสดอก
แม่น
อืม
เดี๋ยวจะไปทำไร
สงสัยปิ้ง
ก็สิบ่ได้บุญบางทีเขาปิ้งสิใส่หอกใส่น้ำใส่
อ้าแม่เอ้ยมันบ่ได้
เออเออ
เขาว่า
ไปไส
เออ
เจ้าก็บ่นำไร
บ่บอกให้ฟัง
อืมอืมอะเอาในงามเถอะ
อืม
อืม
อยากให้ผัวกินตัวมันงาม
พอพอก็อยากให้เมียกิน
อืม
อ้าว
อืม เอา
งานได้กินเอง
อืม
มื้อนเขาไปใส่บาตรอยู่บ้านเฮาเนาะ
อ้าว บาดนี้
ได้เลย
บ่ได้เขายังมันมีสองตอน
อืม
อยู่บ้านผัวเนาะ
อยู่บ้านน้อยนี่ก็เพิ่นโจแล้ว
อ้าว
มันเขตนั้นแต่หน้าบ่ออาจารย์นี่เพิ่นบ่ได้เอาทางเมืองโบกมาแล้ว
อ้าว อืม
ก็สิเป็นเลาะเพลงคือกัน
อืม
อืมจะไปพุ่นเขาไปพี่
มื้อ
อืม
โอเค
โอ้ยก็มาใส่นำกันดีกว่า
บ่อยู่ไปใส่พุ่น
อ้าว
นั่น
อ้าว
ล้างมาใช่นี่
เนาะเจ้าเนาะ
อืม
ผัวไปไส อีแม่ก็ต้อง
แม่พัดพาเพิ่นเลาะเพลงนี่เด้
จับจับเบิ่งดูนี่
รอบเพลก็ไปใส่บาตรยามมื้อเช้าแม่
เอ้ยเฮ็ดอะไรกันเนาะเนาะ
งานที่แล้วนะห่อข้าวประดับดินที่แล้วนะอีแม่มาวาดบ้านอีแม่แม่นบ่
แม่น
บ้านบ้านเมีย บ้านนี้ก็ต้องไปบ้านผัว
เบิ่งดูแข็งแรง
ถูกต้องแล้ว
แข็งหน่อย กำวะ
เข้าใจไหม
จังว่า
กำแม่ซ้อน
น่ะ
ทางเบิ่งก่อน
ล่างเมียมึงบ่อยากไปแล้วบัดนี้บ้านๆมึงน่ะ
บ่อยากไปก็สร้างเพิ่น
อืม
มึงดูมาเงาะจนเน่า
บ่มันดำแข็งอยู่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ทางเบิ่ง
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อคร
ขอบัคุณหลาย
บ
ๆ ค่ะ
ไว้เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องป้องปา
โดยคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
ย
พอหอมปากหอมคอพ้อกันมื้อนี้
โดย
ก็บ่ได้แน่นหนาถาวรพอปานใดพี่น้องเอ้ย
เครื่องด่าก็
เครื่องดาก็เครื่องดาก็เปิเครื่องดาก็เปิดบ่ได้เต็มวักปานใด
ทำงานน้อยหนึ่ง อืมบ่ปานใด
เพราะ วางสองโวน
อืมคันซาวนเด้ระเบิด
สาววนน่ะพระปิ่นดินไว้
โดยพี่น้อง
พระปิ่นดินไว้
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลาย ๆเด้อครับ
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนทุกท่าน
ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยครับ